พบกับพวกเราทาง YouTube Dailynews Live ขีด ที เอช เย้
การเมืองเมื่อวานมีประเด็นร้อนพอสมควรนะฮะหลังจากราชกิจจานุเบกษานะครับ
นี่
อืม
ประกาศว่ากำหนดเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขต
อ่า
ครับ
ชัดเจนแล้วปรากฏว่าโอ้โหพอเกิดออกมาแล้วนะมีแรงกระเพื่อมเลย
ชัดเจนแล้วครับ โอ้โห ครับ
อืม
จากพรรคการเมืองหลายพรรคเลยนะ
อืม
ใช่
เเขาบอกว่า เขตบางเขตเนี่ยหลายเขตด้วยซ้ำ เอื้อประโยชน์ให้อีกพรรคหนึ่งขณะที่พรรคหนึ่งก็ถูกริดรอนประโยชน์ไป
ครับ ใช่
อืม
เก่ง
ก็จริงๆเรื่องเรื่องนี้น่าจะมีการ
ครับ
กำหนดไทม์ไลน์มาตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วล่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้เขตเลือกตั้งมันลดลงไง
อืม
อืม
จากเดิมสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตเหลือสามร้อยห้าสิบเขตแล้วท้ายสุดปัญหามันก็เดินเดินมาถึงอ่ะ
อืม อ่าพอพอพอมันลดลงเนี่ยมันต้องมีการเกลี่ยกันใหม่
ใช่จำนวนสสแบ่งเขตก็ลดลงนะแต่แต่จะพูดเป็นปัญหาก็ไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาของอีกพรรคหนึ่งแต่ว่าอีกอีกพรรคหนึ่งไม่ไม่ใช่ปัญหาไง
อ่า ครับ อ่าแล้วในส่วนของคนที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบเขาก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามีปัญหา
เออ ใช่เพราะ
มันก็เป็นงานของเขา
ใช่เพราะว่าเอ่อเมื่อวานคุณณัฐนะครับ
อืม
เลาศรี สวกุลเนี่ยนะครับรองเลขาธิการกกตเนี่ยท่านก็เอ่อออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเขตเนี่ยประเด็นจริงๆเนี่ยคือท่านก็ยืนยันว่าแบ่งตาม
ครับ
มาตรา ยี่สิบเจ็ด กฎหมายเลือกตั้งสสนะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายหลักการมาตรา
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ด เนี่ยคือเขาเขาจะกำหนดไว้เลยว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยอย่าอย่าไปแบ่งซอยอำเภอ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นต้องซอยอำเภอ
เออ
อย่าไปซอยตำบล
คือควรอำเภอหนึ่งเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งเขตเลือกตั้งไปเลย
อืม
ใช่ควรจะเป็นก้อน
อย่าไปแบ่ง เออ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันจำเป็นก็ซอยได้แต่อย่าไปซอยตำบล
ครับ
ไอ้คำว่าจำเป็นเนี่ยจำเป็นจากอะไรฮะ
อ่าอยู่ที่ดุลพิ
จำนวน
จำนวน
ดุลพินิจของกก
จำนวนของ
ประชากร
ต
ประชากร
อืม
ส่วนหนึ่งด้วยจำนวนประชากรแล้วก็พื้นที่การเดินทาง
ครับ
การคมนาคมของประชาชนอย่างเช่นในบางพื้นที่ถ้าเกิดมันมีแม่น้ำกั้นเนี่ย
อ๋อ
ใช่
ชายขอบของอำเภอหนึ่งอ่ะ
อืม
อ่า
ข้ามมาอีกอำเภอหนึ่งสะดวกกว่าที่จะเข้าไปอำเภอตัวเอง
บางทีห่างกันกิโลเดียว <laughs> ก็มีนะ
อ่ะมันก็มันก็ปกติมันก็ต้องติดติดกันอะเออ
บางอำเภอ อ่าแต่มันอยู่คนละอำเภอไง
เอออ่ะอ่ะ
คือคือประเด็นมันมันเป็นเรื่องดุลพินิจไง
อ่ะ
ครับ
เออ
ดุลพินิจของกกต
ใช่
อืม
มันเป็นดุลดุลพินิจแล้วกกตเมื่อวานก็ยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมาะสมและถูกต้องถ้าเกิดว่ามันมีพรรคการเมืองต้องเสียเปรียบเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับ
อืม
ถือว่าจบแล้ว
จบแล้ว เพราะว่ามันมีคำสั่งมาตราสี่มาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วก็ อ่าจริงๆมันมีอีกประเด็นหนึ่งคือว่าก่อนเมื่อวานเนี่ยที่จะประกาศแบ่งเขตเนี่ยจริงๆมันมีเอกสารหลุดออกมา
อืม
หลุดออกมา
เอกสาร แบ่งเขตเลือกตั้งหลุดออกมานะครับ
เอกสารอ่าแบ่งเขตหลุดลงมาก่อน
อืม
แต่ว่ายังไม่มีการลงนามของท่านอิทธิพรบุญประคองประธานกกต
ครับ ครับ
ก็
ครับ
อ่ามันมันมันก็มีคนพยายามเอาไปเทียบกันนะนะก็คือสรุปว่า
อืม
ก็คือก็เหมือนเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ก็ของจริงอ่ะ
โอ้โห
เออของ
อืมใช่
หลุดได้ยังไง
จริงครับ ที่เขาบอกว่าการแบ่งเขตเนี่ยดูว่า
อืม
มันมีลักษณะที่แตกต่างไปจาก ที่การระดมการรับฟังความคิดเห็นของพรรคการเมืองกับประชาชนก่อนหน้านี้ สิบสองจังหวัดด้วยกันนะฮะ
อืม
อืม
ที่รูปแบบการแบ่งเขตเนี่ยต่างออกไป
อืม
จากที่คุยกันไว้พูดง่ายๆอ่าก็มีชัยนาทยโสธรสุโขทัยลพบุรีนครปฐมมหาสารคามนครสวรรค์
อืม อืม
อืม
เชียงรายสุรินทร์อุดรธานีนครราชสีมาแล้วก็สกลนครสิบสองจังหวัดนี้ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ตรง
อืม
ไม่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
อืม
อ้าวมันอาจจะปรับได้เปล่า
เออ เออ
คือ
เพื่อความเหมาะสม
คือคือจริงๆอ่ะตามตามหลักการเนี่ยเขาเขาให้ฟังความเห็นประชาชนไงแล้วไปแบ่งแต่ว่ากกตท่านก็พยายามอธิบายว่า มันก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจนั่นแหละก็คือปรับตามความเหมาะสม
อืม ครับ
อืม
ก็คือมันก็เลยมีรูปแบบที่สี่
ครับ
ออก
อ่า
อืมนะฮะนะฮะนี่ครับสุโขทัยเขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่
มานะครับ
น่าสนใจไม่เป็นไปตามรูปแบบที่คุยกันไว้เรายกตัวอย่างให้ฟังกันแล้วกันนะฮะบอกเขาบอกว่ามีการเชื่อมต่อระหว่างสี่อำเภอฮะมีอำเภอกงไกรลาศบางพื้นที่อำเภอคีรีมาศอำเภอบ้านด่านลานหอยแล้วก็อำเภอทุ่งเสลี่ยม
อืม อืม อืม
ครับ
ทำให้เขตเลือกตั้งมีลักษณะเป็นแนวยาว
อืม
คือผมเห็นรูปแล้วแหละมันจะเป็นแนวยาวมันจะมีคอขวดหน่อยหนึ่งมันจะเว้าขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาบานบานอยู่ข้างล่าง
เออ เออเออเขาไม่ต้องบานไม่ใช่ไม่ได้หรอครับหรือว่าตัดไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
เออเอออันนี้แปลกอันนี้แปลก
อันเนี้ยอะไรพวกเนี้ย เออเนี่ยอะไรพวกเนี้ยที่เขาตั้งข้อสังเกตกัน
เออ
แล้วก็มันก็เป็น
เขาเขาอาจจะเน้นความสวยงามเปล่า
อ๋ออันนี้อันนี้คือศิลปะใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้นะฮะเออนะครับเนี่ยแน่นอนครับคุณสาธิตปิตุเตชะนะครับรอง
ประมาณนั้น ครับ
อืม
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาวิจารณ์เลยครับว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งที่ออกมาครั้งนี้ครับเอื้อให้กับพรรคการเมืองบางพรรคแต่ก็เป็นโทษให้กับพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งเช่นเดียวกันเป็นลักษณะของการทำลายฐานเสียงของว่าที่ผู้สมัครสส
อืม อืม
อืม
ชัดเจนครับของพรรคประชาธิปัตย์แน่นอนนี่แล้วก็ทำให้ว่าที่ผู้สมัครของสสส่วนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐได้รับประโยชน์นี่ไง
โอ้โห อืม
นี่ไงชัดเจนเลย
คือ มันมันก็มองได้สองมุมอะนะ
เออ
ครับ
เออก็ แต่ว่าจริงๆคือมันก็ต้องมีคำอธิบายไงจากจากจากกกตเนี่ยว่า
อืม
มันสาเหตุมันมันทำไมใช่ไหมครับอืม
ทำอย่างนั้น เพื่ออะไร ครับ
อืมนี่แหละนี่แหละนะครับนะ
ใช่
ของของสุโขทัยที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอ้โหแบ่งกันแบบว่าพิสดารมาก คำนี้มาจากคุณสามารถแก้วมีชัย
อืม
อดีตสสเชียงรายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกโอ้โหแบ่งอย่างนี้พิสดารมากนะ
ครับ อืม อืม
ก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่า
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
นะฮะเพราะเพราะว่าการเมือง
คือสา อ่า
มันจะก้าวไปสู่เรื่องของการปลดล็อกนะที่จะมีการคุยกันวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ว่าจะปลดล็อกกันเมื่อไหร่แล้วก็ก้าวไปถึงการประกาศกฎหมายเลือกตั้งรับสมัครสสอะไรไปแล้วนะฮะมัน
อืม ใช่
อืม
เลยข้ามขั้นตอนนั้นไปแล้ว
ครับ
คือสาสาเหตุที่สุโขทัยโดนโดนโดนจับตาเป็นพิเศษเนี่ยอาจส่วนหนึ่งเนี่ยอาอาจจะแบ่งแบ่งแบบแปลกๆเป็นรูปแบบแปลกๆและสองเนี่ยก็คือว่ามันดันเป็นพื้นที่ของคุณสมศักดิ์เทพสุทินไง
อืม
อ่า
คนนี้เขาเป็นแกนนำกลุ่มสามมิตรที่พาพวกอดีตสสเนี่ยเข้าไปอยู่ในพลังประชารัฐ
ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยถูกจับจ้องเป็นพิเศษ
เป็นไปได้ไหมว่า
อืม
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อ
เพื่อสมศักดิ์อุ้ย
ต้องเข้าให้ได้
ถ้าเกิดมันพิสูจน์แล้วมันเป็นเจตนาอย่างนี้จริงๆผมว่าน่าห่วงนะ
อืม
ครับ
เออน่าห่วงเกี่ยวกับเรื่องการความเชื่อมั่นแล้วก็การยอมรับในการปฏิบัติหน้าที่ของกกตด้วยส่วน
อืม
อืม
หนึ่งมันจะมีปัญหาต่อมา
ก็มีเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหทำอย่างนี้เนี่ยจะทำให้แหมการทำงานของกกตเนี่ยจะถูก ถูกตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงว่า
ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ใช่
อืม
ไม่เป็นกลางอะนะฮะกกตนี่คือมาเป็นกรรมการนะกรรมการคือต้องอยู่ตรงกลาง
ถูก ครับ
อืม
นะระหว่างผู้แข่งผู้เล่นทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่
ใช่
ถ้ากรรมการเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ ใช่ไหม
มันจะไม่ดูไม่ไม่ดี
มันก็ไม่มีใครฟังใครดิท้ายสุด
มันจะมันจะดูไม่ค่อย
เออ
ปัญหา
ดีนะครับ
ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็
อืม
เละอีก
ลงกระดาษหรือเปล่า อุ้ย
นกหวีดอาจจะมาอีกอะไรอีกแบบ
นกหวีด
อืม
เออนะ
อืมไม่ได้ยินนานแล้วนะ
เออเขาบอกว่าเวลาวิ่งแข่งกันเนี่ยต้องสตาร์ทให้พร้อมๆกันใช่
ครับ
ใช่
ไหม
อ๋อ
พอปั้งเนี่ยต้องวิ่งพร้อมกัน
อืม
ครับ
อืม
เออแล้วก็ไปแข่งกันใครเก่งกว่าแรงดีกว่าเขาชนะก็ว่ากันไปนะ
อ่า แต่ทางนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนแหละ
อ่าก็ใช่
บางทีอะบางทีอาจจะต้องการคนหน้าใหม่ก็ได้แบ่งเขตใหม่ได้หน้าใหม่เข้ามา
ก็ก็สั่ง เออ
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 อืม
อาจจะเบื่อหน้าเก่าหรือเปล่า
ก็ว่า
ก็ว่ากันไป
อืมนะอ่ะประเด็นอีกนิดเดียวฮะเรื่องการเมืองนะฮะเมื่อวานนี้เห็นว่าทางพรรคอนาคตใหม่
ครับ
ครับ
อืม
มีปัญหานิดหน่อยนะคุณเก่งนะ
อืม
เออนะฮะคุณ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เห็นว่ามีคำสั่งนะให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ของรักษาการคณะกรรมการเครือข่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่า New Gen Network เอ็น
อืม
อืม
จี เอ็น เนี่ยของพรรคนี้เลย เนื่องจากว่าไปพบพิรุธอะไรบางอย่างฮะ
อืม อืมก็เขาไปพบเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการแล้วก็การใช้งบนะครับเกี่ยวกับเรื่องอ่าการดำเนินงานของคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่เหมาะสมแต่ว่าก็ไม่ได้ชี้แจงนะว่าไม่เหมาะสมยังไง
อืม
ก็อ่าเป็นผลทำให้อ่าไอ้อ่าคณะกรรมการชุดนี้ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป
ก็ใช่ไงนะ
ครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญครับคุณวิภาวรรณวงศ์สว่างนะฮะเป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะฮะในสัดส่วนเครือข่ายคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคด้วยก็ลาออกจากพรรคเรียกว่ายังไม่ทันลงสนามจริงเลยอ่ะ
อืม
ยังไม่ทันนับหนึ่งเลย
ยังไม่ทันนับหนึ่งเลยแตกกันเองแล้วแต่บางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยก็เป็นเรื่องดี
ครับ
ก็
อืม
นะ
ก็ชัดเจนนะชัดเจนอืม
ก็คือ ชัดเจนพอเห็นว่า
อืม
ไปไปกันไม่ได้แน่
ทำท่าจะมีทุจริต งบประมาณคือเรื่องเงิน
อืม
อืม
เอ่อไม่เหมาะสมก็คือ
ก็หยุด
ก็โกงอะแหละ
อืม
หยุดเลย
อืม
นี่ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรทัดฐานบางคนก็ว่าอย่างนั้น
อืม
ครับ
อ่า